พี่บ้า
ทำไมแกจัดแค่สองที่เนี่ย ในอาทิตย์เขากินข้าวกับเมียเขาเหรอ
เปล่าแล้วค่ะคุณย่า คุณอาทิตย์อ่ะเขาย้ายไปอยู่ที่บ้านพักคนงานชายอะค่ะ ก็เลยไปรับทานอาหารกับพวกคนงานค่ะ
เอ๊ะ แล้วนี่แม่ทองประสีเขากินอยู่ยังไงกันล่ะเนี่ย
อันนั้นแก้วไม่ได้รับทราบค่ะ
ไม่ได้นะแก้ว เขามาอยู่กับเราในตัวคนเดียว แล้วก็ไม่มีใครเลย ถึงว่าเราเนี่ยจะไม่เต็มใจต้อนรับแต่เราก็ไม่ควรจะใจจืดใจดำกับเขา
นี่คุณย่าจะไปเรียกเขามาทานวันนี้เหรอคะ
ให้กินในครัวนะ แกจะมีปัญหาไหมแก้ว
อ๋อไม่หรอกค่ะ ใครจะกล้ามีปัญหาคะคุณย่า เมียคุณอาทิตย์ทั้งคน
แต่ฉันสงสัย ว่าทำไมอ่ะฉันเป็นถึงหลานสะใภ้ของคุณย่าเนี่ยต้องมานั่งกินข้าวร่วมกับพวกคนใช้เนี่ย
แบบนี้มันห้าให้กินไหมเนี่ย
ใช่นึกว่าตัวเองวิเศษสักแค่ไหนอะ
เนี่ย หล่อนจะนั่งกินที่นี่หรือไม่กินก็ตามใจนะ แล้วถ้าหากว่าคิดว่าฉันเป็นคนใช้แล้วก็คงจะต้องเปลี่ยนความคิดสมัย ฉันนางแก้วเป็นญาติห่างๆของคุณย่า แล้วนี่นางจิ๋วกับนางแจ๋วลูกสาวฉัน ในอาทิตย์เองอ่ะบางวันยังนั่งกินข้าวตรงนี้เลย
เรากินข้าวกันเถอะแม่
อ่ะ
ต้องไปสนใจหรอก
ก็
มากับข้าวน่ากินเนาะ
ฉันไม่รู้นี่ ขอกินด้วยคนนะ
จะกินก็กินสิไม่มีใครว่าอะไร เธอว่า
พี่เขาไปไหนอะ
พี่ค่ะ
ก็พี่อาทิตย์ผัวฉันน่ะ
อะไรกันตัวเองเป็นเมียนะยังไม่รู้เลยแล้วคนอื่นเขาจะไปรู้ได้ยังไง แต่จะบอกให้อาวุธก็ได้นะนาอาทิตย์น่ะไปนอนกับพวกคนงาน
อ้าว งั้นบ้านหลังนั้นน่ะฉันก็ต้องนอนคนเดียวอะสิ อุ้ยไม่เอาอะนี่ให้ใครไปนอนเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิฉันกลัวผี
ไม่เอาหรอก
จ้างให้ก็ไม่มีคนไปหรอก ขนาดนายอาทิตย์น่ะยังนอนคนเดียวไม่ได้เลย
ทำไมอะ
ก็ผีนางตะเคียนสิ ดุ
เฮ้ยแจ๋วไม่น่าไปบอกเลยอะน่ากลัวจะตาย
ว้าว
กินเข้าไปสิกินกินกิน
น่ากลัว เนาะ
เฮ้ยไอ้เด็กบ้า แม่เห็นอีสีกลัวแล้วก็ช่วยกันหลอกใหญ่ จะไม่ให้อีสีอยู่ที่เนี่ยเหรอ ไม่ได้แอมหรอกโว้ย ใครเรียกวะ ช่วยด้วย พ่อจ๋าแม่จ๋า
คุณย่ายังไม่นอนอีกเหรอคะ
เห็นแม่แก้วบอกว่าเมื่อเย็นเนี่ยตาทิศไปกินข้าวกับคนงาน
อ่ะเขาไม่ได้กินข้าวกับเมียเขาหรอกเหรอคะ เห็นเตรียมมะข้าวมะแกงตั้งเยอะตั้งแยะนึกว่าเมียเขาจะหุงหาให้กินซะอีก
ตาทิศมันกำลังตกนรกแท้ๆ
อีกหน่อยเขาก็ชินไปเองละค่ะ ดีสิต่อไปนี้นะคะ หนูก็ไม่ต้องไปตามแนวที่ขึ้นมากินข้าวแล้วล่ะ
ชอบใจใช่ไหมล่ะ
คุณย่า
ย่า เคยคิดจะปลูกฝังให้ตาทิศ เป็น ชีวิตที่ดีที่สุด จะเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ลูกสาวของคนพวกนั้น คนเรา จะยากจะจน จะไม่มีการศึกษายังไง มันไม่น่าชังหรอก แต่ไอ้คนที่มันโกหกหลอกลวงปลิ้นปล้อนตอแหลคนอื่นเขาเนี่ย อย่ารังเกียจที่สุด
<coughs> วันนี้นางฟ้าตัวน้อยๆของลุงเกรงมาทำอะไรแถวนี้ครับ
ก็ แหม ไม่ตัวเล็กแล้วล่ะลูกเกรงเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นเยอะ ก็ นี่จะมาดู ว่าเขากินนอนกินยังไง
<laughs> เขาคนนั้นคงไม่ใช่พวกไอ้พันไอ้ตอดแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ทุกคนน่ะแหละ
ก็กินนอนกันอยู่ตรงนี้แหละครับนอกจากไอ้ที่นอนเละๆนั่นก็ของพวกไอ้อึ่งไอ้พันไอ้ตอดเขา ของพวกชายโสดทั้งนั้นแหละ
แล้ว ของนายอาทิตย์ล่ะ
แหมผมนึกว่าจะไม่ถามซะอีก โน่นของคุณอาทิตย์เขาก็นอนนะไอ้ที่พับเก็บเรียบร้อยกว่าคนอื่นเขานั่นน่ะ คนไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ
เอออ๋อแล้วนี่ เขาไปทำงานกันแต่เช้าเลยเหรอ
อ๋อเปล่าเห็นบอกว่าพากันไปอาบน้ำที่ลำธารโน่นน่ะ ความจริงไอ้พวกนี้มันก็ไม่เคยอาบน้ำตอนเช้าๆกันหรอก แต่เห็นนายเขาบอกว่ามันทำให้สดชื่นแจ่มใส แต่ผมคิดว่า มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยมากกว่านะ
ปลอดภัย ของใครอ่ะ
พี่อาทิตย์จ๋า พี่ทิตย์
สี
พี่อาบน้ำด้วยคนนะ
เฮ้ยสี อย่าเข้ามาสีที่นี่มีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลย
นะ ไหนที่ไหน
อย่าเข้ามาสี
ไม่เห็นมีใครเลย โกหกใช่ไหม
สี เชื่อพี่ดิสีอย่าเข้ามา
พี่ทิตย์จ๋าเดี๋ยวสีถูหลังให้เอามา
โธ่ ไม่เอาสี
นะ
อย่าสี
นะ
อย่า สีอย่าโถ่เอ้ยสีเชื่อพี่สิ
เชื่อพี่ฮะไม่เชื่อ
เฮ้ยสีอย่า
พอกับสีนี่หว่า
อิ่มแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห ดูคุณนายแกสิ อิ่มปุ๊บสะบัดตูดหนีปั๊บ ทิ้งจานเลอะเทอะไว้ให้ล้างอีกอ่ะ
เหมือนเมื่อวานนี้อีกแล้วแม่
เออน่าใจเย็นๆกันแล้วกัน ผลัดกันล้างสิโว้ยคนละวัน ถึงยังไงเนี่ยเขาก็เป็นเมียนายนะโว้ย
แต่นายอาทิตย์น่ะเขายังล้างจานเองเลยมาแม่ เนี่ยจิ๋วยังต้องคอยห้ามเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยโห
อุ๊ย คุณนี่ทำไมยกมาเองล่ะคะแหมวันนี้อิ่มไวจังเลย ความจริงทิ้งไว้ข้างบนแล้วนะแก้วไปเก็บสำรับให้ก็ได้นะคะ
มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรหรอกจ้ะนะแก้ว อ่ะแล้วนี่ทานข้าวกัน3 คนเองเหรอ
4 คนค่ะ แต่อีกคนนึงเนี่ยนะคะ อิ่มแล้วไปแล้วค่ะ แถมยังทิ้งจานไว้ให้ดูต่างหน้าอีกนะคะเนี่ยนู่นค่ะไปนู่นแล้วค่ะ
บางทีเขาอาจต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักนิดนึงก็ได้
ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พวกเราทนได้ พวกเราคิดว่าเห็นกับนายอาทิตย์นะคะ
เอ้ยเสียดายเว้ยวันนั้นนะเว้ยพวกเราไม่น่ารีบโผล่มาเลย อาจจะได้เห็นอะไรที่มันขาวๆอึมๆอ่ะ
ใช่ใช่โจงขึ้นโจงขึ้น
อย่างนี้นะเว้ยเขาเรียกว่าคนมันไม่มีวาสนาว่ะ
ทำไมวะ เนี่ยพวกเราถึงพวกเราเห็นไปมันก็แค่นั้นเราไม่มีปัญญาทำอะไรได้หรอกเว้ย
ทำไม
วะเพราะว่ามีอยู่คนเดียวนะสิที่ทำได้
ใครวะ
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
ใครวะ
นายอาทิตย์นาเนี่ย
เฮ้ยอย่ามายุซะให้ยากเลยวะ
ดูสิจะใจแข็งปากแข็งอีกได้นานเท่าไหร่เนี่ย
พี่อาทิตย์ พี่อาทิตย์จ๋า ยูฮูยูฮู พี่อาทิตย์ ยูฮูยูฮูยูฮู
มาทำไมอะฮะ
แม่ ถามได้พี่อาทิตย์สีก็มาช่วยพี่อาทิตย์ทำงานนะสิจ๊ะ
แล้วไม่กลัวเล็บลอกหรือว่ามือด้านนะ
ไม่กลัวเพื่อพี่อาทิตย์นะจ๊ะสีทำเพื่อพี่ได้ทุกอย่างจ้ะ
ดีดี งั้น
ฮะ
ถางหญ้าแปลงนี้ให้หมดเลยแล้วกัน วันนี้เสร็จนะ
แปลงนี้หมดนี้เลยเหรอ
เสร็จแล้วบอกด้วย
เพื่อพี่ สีทำได้ เอ๊ะ อุ้ย เอ๊ะ เล็บร่อนหมดเลยอ่ะเพิ่งทำมาด้วยอ่ะพี่ทิศอ่ะ ใจร้าย พี่ยัง
ใจตัว